สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสาธิตสอนการใช้งาน sbobet ดอท คอม เมื่อท่านต้องการเดิมพัน ให้ท่านคลิกที่ทางเข้า SBOBET คลิกลิงก์เพื่อเข้าสู่ SBOBET กรอก Username และ Password ที่ได้จาก fastbet แปดแปดแปด ดอท คอม
Everything we've done is forgiven. Everything.
เมื่อท่านล็อกอินไปที่เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการเปลี่ยนภาษา เป็นภาษาไทย เว็บไซต์จะเปลี่ยนการแสดงผลทุกอย่างเป็นภาษาไทย ตรวจสอบเครดิตที่ท่านได้รับ เลือกเกมกีฬาที่ท่านชื่นชอบ ในที่นี้เราจะเลือกฟุตบอล เลือกวันนี้ ตารางสีส้มหมายถึงเกมกีฬาที่ยังแข่งขันอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านเลื่อนลงมาด้านล่าง ท่านจะพบตารางสีฟ้า หมายถึงเกมกีฬาที่กำลังจะแข่งขันในช่วงเวลาถัดไป ท่านสามารถวางเดิมพันได้ทั้งเต็มเวลาและครึ่งเวลาแรก โดยเลือกจาก แฮนดิแคป แฮนดิแคป คือการวางเดิมพันโดยมีแต้มต่อ สูงกว่าต่ำกว่าคือการวางเดิมพันจำนวนสกอร์ของทั้งสองทีมรวมกันมากกว่าหรือน้อยกว่าสกอร์ที่ทางเว็บไซต์กำหนดไว้ หนึ่งคูณสอง คือการวางเดิมพันแบบไม่มีแต้มต่อ โดยเลือกจาก เจ้าบ้านชนะ ทีมเยือนชนะ หรือเสมอกัน การวางเดิมพัน ให้ท่านคลิกทีมที่ท่านชื่นชอบ ในกรณีนี้เลือกโครเอเชีย โดยราคาอยู่ที่โครเอเชียต่ออาร์เบเนีย หนึ่งจุดห้า ลูก ใส่จำนวนเงินที่ท่านต้องการ ขั้นต่ำ สองร้อย บาท กดส่งข้อมูล กดตกลงเพื่อเป็นการยืนยัน หลังจากที่ท่านกดตกลง ข้อมูลการเดิมพันของท่านจะปรากฏทางด้านซ้ายมือ การเดิมพันแบบบอลชุดหรือบอลสเต็ป ให้ท่านเลือกกีฬา ฟุตบอล มิกซ์พาเล่ เลือกรายการเดิมพันที่ท่านชื่นชอบโดยเลือกตั้งแต่สองรายการขึ้นไป เมื่อท่านกดรายการที่ท่านเลือก ด้านซ้ายจะแสดงจำนวนคู่และรายละเอียดต่างๆ ตรวจทานอีกครั้งก่อนใส่จำนวนเงิน กดส่งข้อมูล กดตกลง เพื่อยืนยันการส่งข้อมูล ทางด้านซ้ายจะแสดงรายละเอียดการเดิมพันของท่านทั้งหมด ท่านสามารถตรวจสอบการเดิมพันทั้งหมดของท่านได้จากเมนูพนันของฉัน เมื่อท่านเข้ามาแล้ว สามารถเลือกรายละเอียดต่างๆได้จากเมนูด้านบน การเปลี่ยนรหัสผ่าน ท่านสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้จากเมนูบัญชี รหัสผ่าน กรอกรหัสผ่านปัจจุบัน กรอกรหัสผ่านใหม่ที่ท่านต้องการ ยืนยันรหัสผ่านใหม่ของท่านอีกครั้ง ระบบจะแสดงรายละเอียดของการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ รวมทั้งเวลา ขอจบการสาธิตการใช้งาน sbobet ดอท คอม เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ